แต่งงานกันมาแล้วสามเดือนเนาะ
อันเนี้ยเสียงเสียงน่ารำคาญของคิวอะไรอ่ะ
เลือกยากมากก็พยายามเลือกให้ไม่ไม่ซ้ำกับที่มีนะแต่มั่นใจว่าไม่ซ้ำที่ทำหน้าไงนะก่อนตอนที่ขึ้นมา
นานมากรออะไรก็ไม่รู้
แล้วพอได้ของอ่ะ
กาแฟค่ะ
แก้มบุ๋มปรียาถึงกับกรี๊ดลั่นกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อพี่พีทกันตกรของเราเนี่ยได้เซอร์ไพรส์ให้กับทางด้านสาวแก้มบุ๋มเนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงานสามเดือนแล้วนั่นเองค่ะสมกับฉายาที่หลายคนเนี่ยยกให้เป็นพ่อไมโครเวฟกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับสามีสายเปย์ยืนหนึ่งของวงการกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองค่ะสำหรับหนุ่มพีทกันตภรตั้งแต่แต่งงานกับสาวแก้มบุ๋มปรียาดาก็จัดหนักจัดเต็มให้ภรรยามีเซอร์ไพรส์ในทุกๆวันเลยทีเดียวก็ว่าได้ตั้งแต่แต่งงานวันแรกหรือก่อนแต่งงานอีกเรียกได้ว่าก็มีเซอร์ไพรส์ให้มาโดยตลอดนั่นเองค่ะและเผลอแป๊บเดียวคู่นี้ก็แต่งงานกันมาได้สามเดือนแล้วแล้วในเมื่อครบสามเดือนทั้งที่พี่พีทกันตภรของเราเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ให้กับทางด้านสาวแก้มบุ๋มด้วยและรอบนี้ก็ทำเอาทางด้านสาวแก้มบุ๋มเนี่ยกินหนักมากๆสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมที่สามีเนี่ยซื้อให้ไม่รู้ว่าใบที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าใบนี้ก็ว่าสวยถูกใจภรรยามากสามีก็ตั้งใจเลือกให้สุดๆพร้อมกับมีการ์ดที่เขียนให้ด้วยแล้วก่อนที่จะได้ดูของขวัญพี่พีทเนี่ยก็พาไปดูคลิปโมเมนต์ช่วงที่ผ่านมามีช็อตที่พี่พีทเนี่ยหอมหัว ทางด้านสาวแก้มบุ๋มด้วยแฟนๆเห็นแล้วช็อตนี้บอกเลยว่าตุยไปเลยทีเดียวค่ะคนโสดเนี่ยไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปหวานๆจากพี่พีทกันตภรของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีอีกแล้วครับก็วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนเนาะสิบแปดเดือนแปด ของปีนี้สองพันยี่สิบสี่ ก็จริงๆ ถ้านับก็คือเป็นการแต่งงานกันมาแล้วสามเดือนเนาะ ก็ ทุกวันที่อยู่ด้วยกันมันก็มีโมเมนต์ตลก โมเมนต์อะไรที่อาจจะต้องปรับตัวบ้างแต่ก็สนุกทุกวันนะครับแล้วก็วันนี้มีของให้เขา ก็จริงๆ ช่วงหลังนี้ เลือกของให้ค่อนข้างยากแล้ว แต่ว่าเจออะไรน่ารักน่ารักก็ก็นึกถึงเขาเนาะแล้วก็มีการ์ดด้วย เดี๋ยวจะ เอาให้ดูครับว่า จริงๆช่วงที่ผ่านมามันมีหลายโมเมนต์ที่มันตลกตลก แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนเอาของไปให้เขากันนะ
แต่งตัวนานกว่าชะนีอีก
ฮะ
แต่งตัวนานกว่าอะไร
เขาว่าแล้ว
แต่งตัวนานกว่าฉันนี่อีกแล้วแล้ว
ไม่นานโอ้ยโอ้ยโอ้ยวายแล้ว อะไรนะ
ผมเหนื่อยเนาะ
ทำไมนะ
พี่ไม่ยิ้มกับผมเลย
ไหนยิ้มสิไหน ไหนอ้อนแบบเมื่อกี้ทำไงนะ เราบอกว่าอะไรนะ
ผมเหนื่อยนะพี่พี่ยิ้มกับผมเลย
ยิ้มกับบุ๋มเหรอ บุ๋มยิ้มกับพีทเหรอ อ้อนเหรอ
ไม่ได้
อันจี
ทำตัวปกติ
หนูบ่นอะไรอ่ะ บ่นอะไรนะ
นอนเบียดหนูทั้งคืนนอนไม่หลับทั้งคืน
ให้ชิดกันไง
ไม่โอเคไม่โอเค
ไม่โอเคไม่โอเคแล้วคืนนี้นอนยังไงนะ
ไปชิดอยู่ฝั่งนู้นเลย
<laughs> ยิ้มกันยิ้มกัน อาเธอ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 หนีเหรอ ศาสตร์จีนไงวันนี้สามเดือนนะเราคบกันแต่งงานกัน อะไรนะ
อันเนี้ยเสียงเสียงน่ารำคาญของจริงอะไรอ่ะ
ดีใจไหม เราจะดีใจกัน
อันนี้อะไรไม่เกี่ยวไม่ใช่การ์ดหรอการ์ดปะ
ครับพี่ เด็กดื้อเด็กอ้วน
สามเดือนแล้วเหรอ
ทุกคนสามเดือนยังครับ
บ้าบอคอแตก ไม่อยากจะเชื่อเลยจมมาดูแล้วจม จมอันนี้อันนี้ไม่พังแล้วใช่ปะ
ไม่น่าจะพังนะ แต่ว่าเขารู้ว่าหนูชอบยี่ห้อนี้แล้วแบบมันเลือกยากมากก็พยายามเลือกให้ไม่ไม่ซ้ำกับที่มีนะแต่มั่นใจว่า
จม
ไม่ซ้ำเก๋ด้วย
เก๋เลย ตัวใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้ตัวไหนแต่ว่าน่ารักดี
โอ๊ย เขาไม่เคยมีแบบนี้ ไม่เคยมีสีดีด้วย น่ารัก
<laughs> ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
เสียงน่ารำคาญ
<laughs>
จุ๋ม
สวย
เออแต่ไม่เคยมีทรงนี้ด้วย
สวยขาวเลย
น่ารักปะ
ไม่เคยมีสีนี้ด้วยอ่ะ ใช่ไหม
ก็แบบเขาทรง อื่นหนูมีเยอะไง สนุกไหมคะ
ไปเราไปศาลเจ้าพ่อเสือได้ละ
<laughs> ทำไมอะ
สวยเนาะ
เวลาได้ของทำหน้าไงนะ
กาแฟค่ะ
<laughs> เออได้ของทำหน้าเมื่อกี้ทำหน้าไงนะก่อนตอนที่ขึ้นมา
นานมากรออะไรก็ไม่รู้
แล้วพอได้ของอ่ะ
กาแฟค่ะ
<laughs>
มันใส่อะไรได้บ้างอะ
เป็นไงคะ ตลกปะ ยิ้มแล้วเหรอ
ลมณ์ดีละรอได้ ช่วงนี้รอได้ รอได้ทำอะไรเองทำเลย
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกเช่นเคยค่ะ กับสองสามีภรรยาอย่างพี่พีทกันตกรและทางด้านสาวแก้มบุ๋มปรียาดานั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยเมื่อครบรอบ สาม เดือนทั้งทีพี่พีทกันตกรเนี่ยก็ได้มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ให้กับทางด้านสาวแก้มบุ๋มเรียกได้ว่าทำเอาสาวแก้มบุ๋มเนี่ยถึงกับกรี๊ดลั่นบ้านกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าของขวัญที่พี่พีทให้เนี่ยเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่สาวแก้มบุ๋มเนี่ยชอบมากๆถูกใจมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าพี่พีทเนี่ยเลือกมากับมือกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะแน่นอนว่าเมื่อเห็นโมเมนต์นี้แล้วเนี่ยเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยถึงกับกรี๊ดกันลั่นกันเลยทีเดียวค่ะ ต่างอิจฉาวาสนาของทางด้านสาวแก้มบุ๋มมากๆ แน่นอนว่าทางเราเองเนี่ยก็อิจฉามากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะสำหรับทางด้านสาวแก้มบุ๋มแล้วก็พี่พีทกันตพรนะคะ หวังว่าจะมีทายาทมีลูกน่ารักน่ารักออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ชื่นชมกันเร็วๆอย่างแน่นอนค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ